โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณขายหรือว่าไปเหมามาโอเคขอบคุณมากเลยค่ะแล้วทำเต็มที่ค่ะ สวัสดีค่ะฝากพรรคประชาชนนะคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆเชิญชวนคนที่บ้านไปด้วย ค่ะ
อย่าเพิ่งสักครู่นะครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งแซงนะครับจะมีที่ครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ พี่เดียเข้ามารับของหน่อย
ไอ้เงี้ยแล้วโอ้โหเข้าที่แล้ว
เข้ามาครับ
ขอโทษทีนะครับ
ครับผมสักครู่นะครับ
ขอโทษเลยครับ
ครับ
รัวๆเอา
รับของ
แม่มา ได้เรื่องครับ ครับสวัสดีครับ ได้ดูขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตายแล้ว
มาแทบไม่ทัน
จะได้ถ่ายไหมเนี่ยเรา
พี่ผู้หญิงสองคนแทรกเข้ามาครับแทรกเข้ามาครับแทรกเข้ามา มาด้วยกัน
ไม่มีปากกามีใครเปิดกล้องไว้เดี๋ยวหันไปหาเลย
เปิดกล้องรอกันไว้เลยนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศครับท่านผู้ชมที่ ผู้สนับสนุนพรรคประชาชนรวมถึงผู้ที่มาร่วมรับฟัง การปราศัยในวันนี้เนี่ยก็มา ร่วมถ่ายรูปกับคุณไอซ์รัชนกครับ ในเส้นทางคาราวาน เพลิงพระนางที่จังหวัดกำแพงเพชรณขณะนี้ฮะ ก็มีผู้ที่มาร่วมรับฟังการปราศัยในวันนี้มากมาย
ขอบคุณไปกับแม่เลยก็ได้
สชชลบุรี
ขอบคุณค่ะพี่ขายที่ไหนคะพี่
ร้านเกมทอด
โอเคขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีๆนะคะ
ขอให้เป็นสสตลอดไปนะครับ ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลสงสัยขายดี
แป๊บแป๊บแป๊บเขาขอลายเซ็นแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ แป๊บขอแม่ค่ะ แม่กับพ่อ ป๊าป๊านะ ป๊าป๊าป๊าคนนี้ได้ไหม ป๊า
ของพี่ตรงไหน โอเคเอาอันนี้ก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทำเต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องใหม่ น้องใหม่ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณนะคะยินดีที่เจอ
รอบสองแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งแรกที่
รอบหน้า
รอบหน้าต้องมาอีกนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
คุณไอซ์ครับ
เชิญค่ะได้ค่ะ
คุณไอซ์ครับ
โอเค เออไม่กินก็ได้
โอเค ขอโทษค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ก็ ขอ ให้ ได้เรียนนิติแล้วก็ได้เอาวิชาชีพเนี่ยไปใช้เพื่อ ความยุติธรรมแล้วก็ผดุงความยุติธรรมแล้วก็ใช้เพื่อคนที่เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ในประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยเซ็น
Love love นะคะ ขอบคุณนะคะพี่
ตามไปทุกที่ค่ะยกเว้นกรุงเทพ
ตรงไหนก็ได้ครับ
ตกใจเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะอันนี้ของใครคะ
เดี๋ยวนี้ก่อนครับ
มีผู้คนนำโทรศัพท์มาให้คุณไอซ์เซ็นลายเซ็นเป็นที่ระลึกฮะ
ขอบคุณมาก
ตรงไหนก็ได้
ขอถ่ายรูปครับ
ขอบคุณ
ฝั่งพี่
ขอบคุณนะคะ
โอเคฝั่งพี่ไว้ก่อนก็ได้
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วพอแล้ว ได้ครับขอด้านนี้หน่อยครับ
มึงถ่ายนะงั้นนะสี่คนเลยทีเดียว
เชิญค่ะ เชิญค่ะไม่เป็นไร กล้องไหนคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เลือกตั้งล่วงหน้า
ขอบคุณค่ะ อ๋อจะไปใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะฝากด้วยนะคะ
ที่นี่ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
คุณไอ้ลงนึงค่ะเดี๋ยวจะไปเข้างานต่อ
ยินดีค่ะเชิญค่ะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะไปเข้างานต่อ
ตอนเย็นใช่ไหม
แขนกูจะไม่ถึงกูจะถ่ายไง
ค่ะขอบคุณค่ะกันกัน
ตรงนี้หน่อยค่ะ
กัน
ไหนครับ
พี่ถ่ายให้หนูบ้างดิ
นะครับ
เขียนว่าโกรธให้ผมด้วยได้ไหม
ไม่มีกระด้วง
ไม่เอา ต้องมีแต่สิ่งดีๆค่ะ
เดี๋ยวที่ เอาน้องตรงนี้
เธอบอกว่าปากสั่นมีร้านนกคู่ข้างๆอ่ะเอาโกโก้ชีสใส่ไข่มุกสองช็อต หวานน้อย
โกโก้เหรอ
เออ จำได้ปะ ขอบคุณค่ะ
น้องพี่วานถ่ายหน่อยน้องพี่วานถ่ายนิดนึง น้องไอพี่วานถ่ายน้องกล้องนี้ก่อนครับ ครึ่งตัวก็ได้ น้องไอพี่ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนี่น้องไอ
อันนี้ปากกาเขาบอกปากกาทีมงาน ส่งคืนตรงไหนได้ปากกาทีมงาน ทีมงานนะ เขาบอกเขามาจากทีมงาน มันน่าจะมีคนคนใดคนหนึ่งแหละ
น้องไอเดี๋ยวถ่ายขอถ่ายรูปแป๊บ
ไปยัง
เดียว
เอารอปากกา ไม่งั้นส่งต่อปากกาก็ได้ค่ะจะได้เอา
อันนี้ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ได้ค่ะใจเย็นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เราต้องไปขึ้นรถกี่โมง ทุกคนเปิดถ่ายเป็นกล้องหน้าจะได้เร็วๆนะคะ ใครพร้อมมาถ่ายก่อนเลยค่ะเออ
เพจชื่อว่า Live Real ครับ Live Real
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ภาษาอังกฤษ
มา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกให้ออกได้แล้วครับ
โอเค
ตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย ไส้กรอกนะ
ได้ค่ะ
พี่ไอซ์ขอเซ็นเสื้อให้อีกตัวหนึงได้ไหมคะ
ไปฟังก็ตายต่อใช่ไหม3 นาทีครับ3 นาที
อันนี้จะให้คุณไอซ์นะครับ ก็คือให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นจดหมายน้อยมอบให้คุณไอซ์ครับ
อันนี้ของใครคะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ
เซ็นเสื้อครับ ถ่ายรูปไปรอบไปแล้วแล้ว
ข้างหลังคุณไอซ์ครับถ่ายด้วยนะครับ
เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เมื่อวานตามไปเจอคุณพิธาที่พิโลกมา
อ๋อเหรอ
ตามมาหาคุณไอซ์ที่
โอเค ขอบคุณมากนะคะ ยินดีที่ได้เจอค่ะ จะทำเต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไอ้จิ้มแล้วอกไปหน่อย
เลยครับ
เดี๋ยวนะคะพี่ไอซ์โทษนะคะ
โอเคขอบคุณมาก เอาใจช่วยนะเอาใจช่วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ยินดีเลยค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ
มันจะต้องไปต่อ
ทุกคนคะเดี๋ยวต้องไปแล้ว ถ้าจะถ่ายเซลฟี่ได้ไหมคะ มันจะได้ไปไวๆโอ้ขอบคุณนะคะ ล้อมันคืออะไรอะคะ
คือไดฟุกุ
เอาในกุฟุกุไส้อะไรบ้าง
มีช็อกโกแลตเขียว
โอเค ขอบคุณนะคะ เชิญค่ะ
พี่เต้ค่ะมาทางนี้
ขอบคุณนะคะ
พี่ไอขอรูปนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อย
ทุกคนคะเซลฟี่ได้ไหมคะ
นี่คือบรรยากาศ ขบวนคาราวานเพลิงพระนางครับท่านผู้ชมของพรรคประชาชนในวันนี้ที่มาที่จังหวัด กำแพงเพชรครับ ก็ได้รับ ความสนใจจากผู้ที่มาร่วมรับฟังการปราศัยในวันนี้ แล้วก็มาร่วมถ่ายรูป แล้วก็มอบของที่ระลึกกันนะครับกับคุณไอซ์รักชนก สามารถติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับท่านผู้ชมใน ไลฟ์เรียวไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดง
ขอบคุณมากนะคุณแม่
ไม่ได้เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ถ้าผมถ่ายกัน
ขอบคุณนะคะ
น้องก็มาฟังด้วยวันนี้
ขอบคุณนะคะ เชิญเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตรง
รบกวนหน่อยครับ รบกวนหน่อย
ขอเซลฟี่หน่อยครับ
โอเค
รบกวนหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ เชิญค่ะจะเดินไปที่รถด้วย
ก็มีพวงมาลัยเป็น เผือกเชื่อมมันเชื่อมเขาเรียกอะไร ไปแล้วครับท่านผู้ชมขบวนคาราวาน เดี๋ยว เย็นนี้
เราขึ้นรถคันไหนอ้าวพี่เตอร์
จะมีปราศัยกัน
พี่เตอร์ให้หน่อยพี่
กดติดตามไว้ครับท่านผู้ชมเพราะผมก็ไม่ทราบว่าผมจะไลฟ์
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว